กับความเชื่อที่มันผิดๆนะครับ ลูกค้า การที่เราจะปิดหน้ายางหรือการที่เราจะพักหน้ายางเนี่ย จริงๆเราไม่จำเป็นที่จะเราจะต้องมาใช้ยาป้ายหน้ายางเพื่อฤดูการ เขาเรียกว่าฤดูการปิดหน้ายาง ชาวเกษตรกรส่วนใหญ่นะจะคิดว่านะครับ การป้ายหน้ายางนะครับ จะทำให้หน้ายางที่เปิดฤดูการเปิดกรีดหรือฤดูฝนเนี่ยจะทำให้มีน้ำยางเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วผมจะบอกว่าการที่เราป้ายหน้ายางเนี่ยนะครับ ป้ายไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้ท่อลำเลียงอาหารนะครับ มันอุดตันนะครับ มันจะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา ก็คือน้ำยางมันไหลจริงนะครับ แต่เวลาที่เรามาเปิดกรีดอีกครั้งเนี่ยนะครับ อาจจะไหลเยอะ แต่มันจะไหลไม่ตลอด มันไม่เหมือนการการใช้อาหารเสริมที่มันไปบำรุงลำต้น บำรุงราก บำรุงใบนะครับ เมื่อต้นมันสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ทั้งต้น ทั้งราก ทั้งน้ำยางมันก็จะออกสม่ำเสมอ คือพูดง่ายๆว่ามันกรีดได้ตลอดทั้งปีนะครับ หรือช่วงฤดูที่เราเรียกเนี่ยเขาว่ากรีดผ่าแล้งได้เลยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งปิดกรีดอย่างนี้นะครับ อย่างน้อยอย่างเงี้ย เราปิดหน้ายางเนี่ย อย่างน้อยเราต้องพัก สองถึงสาม เดือนกันเลยทีเดียว เสียดายไหมครับ กับรายได้ที่เราขาดหายไป ในช่วงฤดูที่เราปิดกรีดนะครับ กับ การที่เรามาบำรุงด้วยอา อาหารเสริมพืชอินทรีย์นะครับ กรีดได้ตลอดทั้งปี น้ำยางออกตลอดทั้งปี ออกสม่ำเสมอนะครับ บำรุงทั้งลำต้น โคนต้นและใบนะครับ กับที่เรามาใช้พวกสารเคมีปิดหน้ายางอย่างนี้นะครับ มันทำให้เราเสียรายได้ไป หลักหลายหมื่นนะครับ ข้อได้เปรียบและข้อดีของอาหารเสริมนะครับ ลูกค้าสามารถกรีดได้ตลอดทั้งปี นะครับ กรีดผ่าแล้งได้เลยนะครับ เพิ่มผลผลิต เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรแน่นอน
ฝากติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง Dose เกษตรเกรดพรีเมียม สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Dose สินค้าเกษตรเกรดพรีเมียม หรือเพจผู้ช่วยนักวิชาการเกษตร Dose